น้องไปนั่งแล้วยาย ไปนั่งพักก่อน เนี่ย เดี๋ยวเขาจะตั้งเวทีตรงนี้แหละ
น่าจะเป็นจุดที่ทางผู้ชุมนุมหรือว่าการเคลื่อนไหวของเราน่าจะพอรับได้แล้ว ต้องหันหน้ามาคุยหรือว่า
สามข้อเสนอนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่มันเป็นชัดเจนที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่มีการเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ต้นปีนี้ ตั้งแต่ 18 กรกฎาคมยาวมาถึงนี้มันมีหลายข้อเสนอมาก มีสามข้อเสนอ ห้าข้อเสนอ 10 ข้อเสนอ มีนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายวันนี้ที่มันตกผลึก แล้วก็มันเป็นที่รับรู้กันของสังคม และเป็นที่ราษฎรทั้งหลายเห็นด้วย แล้วก็ออกมาร่วมกันเนี่ย ผมคิดว่าสามข้อเสนอเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้ว
ในที่สุดถ้าหากไม่มีการตอบรับ จะมีโอกาสในการให้พูดคุย เปิดการเจรจาพูดคุยกันไหมคะ
คือการเจรจาพูดคุย ผมต้องย้ำว่ามันต้องเป็นการเจรจาพูดคุยที่อำนาจที่เท่ากันนะครับ ไม่ใช่เป็นการเจรจาพูดคุยที่ว่าให้พวกเราหยุดหรือให้พวกเรายอมหรือว่าถอยออกไป แต่การเจรจาพูดคุยหมายความว่าคุณต้องทำตามข้อเสนอพวกเราได้ด้วย การเจรจาพูดคุยหมายความว่าคุณต้องทำตามข้อเสนอพวกเราได้ด้วย ถึงเปิดการเจรจาคุณต้องตามข้อเรียกร้องเราได้ด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณครับ ครับ
จะลงไปที่แยกแล้วใช่ไหมคะ
ครับก็ไผ่ดาวดินนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ ถึงข้อ สรุปในการเคลื่อนไหววันนี้นะครับ คุณไผ่ก็บอกว่าการเคลื่อนไหววันนี้เนี่ยน่าจะจบที่เวลา 20 นาฬิกาแล้วก็จะไม่ได้ปักหลักยืดเยื้อหรือว่าค้างคืนแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ายังยืนยันข้อเรียกร้องเดิมทั้ง 3 ข้อนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเวลานี้ที่ไผ่พูดก็คือว่าประชาชนเนี่ยก็มีแค่วิธีการแบบนี้นะครับในการที่จะเรียกร้องให้ได้ข้อเสนอของตัวเองมา ซึ่งตกผลึกแล้วเวลานี้ก็เป็นข้อเรียกร้อง 3 ข้อที่เรารับทราบกันเป็นการทั่วไปนะครับ แต่ว่าในส่วนของข้อเรียกร้องอื่น ๆ หรือว่าการที่จะมีการเปิดการเจรจาหรือไม่ หรือว่ามีการพูดคุยกันหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นเรื่องของราษฎรประชาชนที่จะตัดสินใจนะครับ แต่ว่าข้อเรียกร้องยังยืนอยู่ที่เพดานเท่าเดิมนั้นก็คือ 3 ข้อนะครับ หลังจากนี้